ชน และอันอันอันนี้อันเออ รอดสักคนไหมวะเนี่ยโอ้โหไม่รอดสักคนโอ้โห คือเปิดคลิปมา โอ้ย ไม่นะประชาชน โอเควันนี้เราจะมา ทดลองประชาชนกันนะว่าใครมันพิมพ์อะไรมาวะ โอ้ยโอ้ C ใช่ไหมเป็น เอฟ ซี ใช่ไหมเอาเอานี่ไปบล็อกเลย อ่าจบจบจบแค่นี้พอนะ โอเค วันนี้เราจะ มาทดลองประชาชนกันนะ ห้าม ว่าจะรอดจากนิวเคลียร์หรือไม่มาเอ้ยอย่าพึ่ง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 หยุดโฆษณาดิโอ้ โฆษณาโอ้ต้องถ่ายเช็คเทคใหม่โอ้คือไม้กวาดสุดพลาสติก สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะ มาเล่นอันนี้กันเล่นอะไรนะมันเอาไม้กวาดไม้กวาด เออไม่ใช่ดิมันไม่ใช่ไม้กวาดมันคือคาถา ทำอะไรดีวะไม่รู้จะทำอะไรแล้วใส่ใส่มั่วเลยละกันเอาวันนี้เราจะมาทดลองคนแบบอะไรก็ไม่รู้ เหมือนไม่มีอะไรทดลองอ่านี่นี่นี่ปุ๊บโอ้ย แล้วก็เอานี้มา เอออ๋ออย่าเพิ่งตายโอ้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย โอ้ยลูก ชุบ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 เออ เฮ้ยเริ่มสภาพไม่ดีแล้วไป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 ตายเถอะไปตายเออไม่เอาไม่เอาผู้ทดลองคนนี้ละ โหแล้ว เฮ้ยดูเนื้อดิ ดูเนื้อโอ้โห my god เนื้อแบบหืมแตงโมจัด ขอคอใหม่ดิเมื่อกี้ เออ คิดเนื้อเนื้อโคตรแตงโมอ่ะ โอ้ยพอพอพอเล่นเล่นอะไรวะ โอ้ยไปอัดเทคใหม่ เฮ้ยน้ำกรดมาอีกแล้วเหรอ ทำอะไรกับน้ำกรดดี ง่ายทุกคนวันนี้เราอยู่กับน้ำกรดนั่นเองค่ะ อืม ไม่น่ามีตัวไหนสามารถรอดจากน้ำกรดไปได้ ไม่มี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 โอ้โห ไปไปตายกันอ่าไปตายไปตายไปตาย เรามาตายโดยกันเถิดนะ โอ้ย นี่เดี๋ยว มันไม่น่ามีตัวไหนรอดนะ อมตะก็น่าจะไม่รอด แต่เราจะทำให้มันรอด ยาอมตะเอาไปทั้งเข็มเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my โอ้ อิจฉาว่ะ อิจฉา เออ เอา เฮ้ย เฮ้ย ใช้ไวรัส โอ้โห ไวรัสเข้าไป กว่าจะใช้บั๊กโอ้ ใช้ไม่ได้ ดูมันดิ โอ้แล้วมาดู โอ้โห ฆ่าไม่ได้ โอเค เราชนะแล้ว I am win โอ้ย มีอะไรเล่นบ้างวะ อ๋อนี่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 เรา เราจะมาเล่นระเบิด ไม่มีอะไรทำ เออ เฮ้ย คอน คอนเทนต์ วางระเบิดหนึ่งล้านลูก โหโหโห อยากให้ระเบิดมันเต็มแมปวะ เอา เอาไม้กระดานไปปิดดิ มันมีไม้กระดานไหม อยากทำคอนเทนต์ระเบิดโลก เท่ระเบิด มันน่าจะเท่ระเบิดน่าดู แล้วอยู่ไหนวะเฮ้ย โอ้ทำไมมันเล็กแค่นี้วะ เออเออแล้วเมื่อไหร่จะยาววะเฮ้ย โอ้โหเป็นล้านชาติด้วย แล้วแล้วมันยาวได้แค่ไหน เอาไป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 ลงไป นี่ เอาเอาไปปิด เอาไปปิดกดจัด โอ้ยโฆษณาโอ้ ไอ้เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันเบเบด ไงทุกคนวันนี้เราอยู่กับ โอ้เบเบดเวอร์ชันใหม่นั่นเองเออ อะไรวะเนี่ย เราจะมาทดสอบคนกันว่า เขาสามารถรอดได้หรือเปล่า มาเดี๋ยวเราจะทำให้เขารอดได้โดยไม่ใช้เข็มยาอมตะแล้วกัน อืมใส่ชุดเกราะแล้วไม่ได้แน่นอนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองใส่ชุดเกราะชุดเกราะนี้ดู นี่คือ อืมหาเกราะแบบ เอาเอาถุงมือยังชีพไปก่อนเลยอันนี้อะ อยู่ไหนวะ นี่คือเกาะที่ดีที่สุดในโลกไป ไป ไอ้ตุ๊ด โอ้ โอ้ ไม่รอดแน่เอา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  เออ ยูยูทูบอย่าอย่าแบนแล้วนะ อุตส่าห์มาทำคลิปไอ้ตู่ ไม่ได้รายได้แน่นอนอ่ะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะพาเขาข้ามไปยังจุดหมาย แม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มา เราเราสัญญาว่าเราจะไม่ฆ่านายตาย แต่เราแต่ไอ้นี่จะฆ่านายตายโอเค เข้าใจเข้าใจนะทหาร เราจะอยู่เพื่อชาติไม่ใช่เอ้ยอย่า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 มันหนักเกินมันหนักมันหนักเออเออดีดีดีทำใจใสๆแล้วคิดถึงพระ เฮ้ยนายนายอย่าทึกคิดนายอยากนึกถึงเพลงนั้นนะเพื่อน มันคือเพลงที่ทำให้เราประสาทหลอนมาก อันนี้ไป เฮ้ย เข้าดิวะ ไอไอชิงชงชางชิเฮ้ย เออ ดีมาก เพื่อนขอให้นายรอดและกลับมา มา มาเลี้ยงดูหลาน มาเลี้ยงดูหลานชาย มาเลี้ยงดูพ่อแม่ปู่ย่าตายายของนายด้วยเถิด สาธุ และและอย่าบินเร็วเกินนะไม่งั้นเอ็งตายแน่ ไป ขอให้โชคดี ไอไอ Disable Gravity เออ ไป ขอให้โชคดี โย่ยังไม่ยังไม่ได้เริ่มเลย ไป โอ้ก็ก็ก็ไปฝั่งนู้นดิ ไปฝั่งนู้น ไปไปไปเออเออก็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 ไม่รอดแล้วล่ะ เออ โอ้ยพอพอพอโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ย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 เมื่อไหร่จะถึงไปไปตรงนู้นโอ้โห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 เฮ้ย นี่นายรอดกลับมาได้ไงเป็นไปไม่ได้ เฮ้ยโอ้โอ้ยังรอดอยู่ดีว่ะบินเป็นแมลงวันเร็ว ยังไม่รอดมันไม่รอดแล้วล่ะ <laughs> บ๊ายบายเพื่อนเราไม่น่ามีคนรอด ใส่ชุดเกราะก็ไม่รอด งั้น นี่เราลงทุนซื้อเฮลิคอปเตอร์มาหนึ่งลำ เพื่อการนี้ ไป ขอเออเออขอให้เองไปไปแล้วกลับมาเจอพ่อแม่ด้วยนะบ๊ายบายไอไอธนชัย แล้วมันไม่บินอ่ะ มันเสียไปเนี่ยเออเออเออเฮ้ย ดูเหมือนลายนี้ เออเออออก ไม่รอด โอ้ย แล้วใครจะรอดวะเนี่ย เออแล้วโฆษณาโอ้